สะพานคลองน้ำเย็นนะครับ สะพานคลองน้ำเย็น น้ำไม่มากเท่าไหร่ สะพานคลองน้ำเย็น นี่มีไฟฟ้าแล้วพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยมีเสา 3-4 ต้น ประมาณ 3-4 ต้น สะพาน อ้าวไปไหนแล้ว
ไปนานี่แหละ
อ้าวไปนาไปนา สะพานไปนากัน เชิดขายของเก่า สะพาน หาปลาหาปลา ผักใกล้จะขายได้แล้วมั้ง ครับผม อันนี้ก็เป็นอะไรอะ ถนนไอ้น้ำข้างคลอง นี่ที่ของไอ้เฮียเกี้ย อ้าว ชาวบ้านเอาไอ้ขยะมาทิ้ง ลงในคลองน้ำเย็นซะแล้ว ไอ้คลองน้ำเย็นคลองน้ำเย็น ชาวบ้านเอามาทิ้งซะแล้ว โอ้ยมีขยะด้วย อันนี้อะไร นี่ทาง วางท่อ เขาวางท่อน้ำ ไหลลงทางนี้ เข้า น้ำมาจากด้านนี้ นี่ ด้านนี้แล้วก็ไหล ไปทางด้านนั้น นี่ ที่เฮียเกียร์ทำสวยนะมีหินอยู่ข้างๆ ทางลงน้ำแหละ ข้างๆน้ำนี่มีหินกอง ต่อไม้ นี่ คลองน้ำเย็น เขาทำให้สวยงาม มีอะไรเนี่ย เอาอะไรมากองมั่ง หลากไม้ ยาง รถยนต์ ทำเพื่อความสวยงาม ที่ อันนี้ที่ชาวบ้านเอาไอ้มาทิ้ง โอ้มีกิ่งไม้ด้วย ทิ้งข้างคลอง ขยะ กิ่งไม้ก็พอเผาได้นะ แต่ขยะนี่เลย ขยะถ้าอยู่ ถ้ามันมีจำนวนมากจะทำยังไงอะ ไอ้เผามันก็เผาได้แต่มันจะดีเหรอเอามาทิ้งอยู่ข้างคลองเนี่ยอย่างกิ่งไม้เนี่ยมันก็ ไปเผาที่บ้านยังก็มันเป็นเขตชุมชนนะเนาะ เผาแล้วก็มันก็ ควันขโมงชงเฉงอ่ะก็เลยต้องเอามาเผาข้างคลองแต่ไอ้ขยะนี่